สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มาพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินทุเรียนพี่น้องค่ะ ทุเรียนหมอนทองนะคะพี่น้อง แต่ละแจ๊งแต่แจงแต่แจง หอมหอมพี่น้อง กินซะก่อนมื้อนี้ มื้ออื่นจั่งลด <laughs> อุตส่าห์งดข้าวแลง สิลดความอ้วน งดข้าวแลงสิลดความอ้วน แต่ว่ากินทุเรียน นี่ละโตอ้วน <laughs> นี่ละโตอ้วนของแท้เนาะพี่น้องเนาะ เนื้อกำลังพอดีพี่น้อง กรอบนอกนุ่มใน เนื้อเขา แซ่บพี่น้อง เนื้อกำลังพอดีกิน ข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่ม ทุเรียนนี่ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็มักกินเนื้อนิ่ม บางคนก็มักกินเนื้อออกแข็งๆ แหน่ กรอบนอกนุ่มใน แต่ถ้ามันแข็งแฮงอะ ถ้ามันแข็งแฮงอะ มันสิบ่ได้รสชาติ มันสิมันซื่อๆ แซ่บพี่น้อง แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้ว มักกินเป็นแบบว่า ออกนิ่มๆ แหน่ มันสิได้รสชาติของความหวาน ความมัน กลิ่นทุเรียน นิ่มนิดๆ ถ้าแข็งก็บ่มัก แต่ว่าอยู่ในนี้เนี่ย มีหม่องแข็งหม่องอ่อน บ่ส่ำกัน บางหม่องก็นิ่ม บางหม่องก็ยังแข็งๆ อยู่ กินหลายฮ้อนในเด้อ ทุเรียนอะ แล้วก็เห็นในข่าว เห็นในข่าวบ่กล้ากินใส่กับน้ำเป๊ปซี่เด้อพี่น้อง <laughs> แต่เจ้าของบ่ได้มีโรคประจำตัวดอก แต่ว่าข้อยบ่กล้ากินกับน้ำเป๊ปซี่ เห็นในข่าวอะ ออกข่าว ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ อย่าไปเสี่ยง กดเบิ่งพี่น้อง แต่ละหม่องบ่ส่ำกัน พูใหญ่ๆ พี่น้อง พูงามขนาด ไกลไปเลย คันกินเบิดนี่นี่ฮ้อนใน กินบ่เบิดแล้วพี่น้อง อันกินเบิดฮ้อนในแท้ บางคนนี่ได้แค่กลิ่นเพิ่นก็ปวดหัวแล้วพี่น้อง คนผู้เพิ่นบ่กินน่ะเนาะ ผู้เฮากินเฮาก็ว่าหอม หวาน แซ่บ ผู้เพิ่นบ่กินเพิ่นก็ว่ามันเหม็น อันนี้สิออกเละๆ แหน่จังน่ะ แต่หม่องนี้แข็งเด้บัด มันก็ส่ำกัน หม่องนิ่ม หม่องนิ่ม หม่องบ่นิ่ม เนี่ยพี่น้อง แซ่บ ดูดนิ้วซะ พี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องคะ เดี๋ยวสิไปกินต่อ มันจะยาว ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ